สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแชร์ทีมที่ใช้ไต่ rank ในเกม Axie Infinity นะคะก็จริงๆเนี่ย ตอนแรกอ่ะไม่ได้ใช้ทีม Plant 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 หรอกก็ใช้ทีม Plant ปลาแล้วก็เอ่อ Reptile Terminator แต่ทีเนี้ยอีน้องแท้งตัวเนี้ยเราเอาไปยืนหน้าแล้วเขาอ่ะตายง่ายมากเพราะ skill เขาอ่ะมัน มันไม่ค่อยมีประโยชน์ตอนต้นเกมเท่าไหร่อ่ะปากซิกแซกก็ขโมยจี้ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ได้แต่ heal กว่าจะได้ heal ก็โดนตบตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองเอาน้องเขาไปอยู่ข้างหลัง เอาปลาอยู่ข้างหน้าแล้วก็เอา Reptile อยู่ตรงกลางแทน ก็กลายเป็นแบบว่าเอ้ยมัน work นะพอเอาน้องเขาอยู่ข้างหลังอะเพราะว่าน้องเขามี heal ใช่ไหมมี heal มี heal สองอันมี cactus อะไรอย่างเงี้ย ก็พอเราสามารถยื้อไปถึง Blood Moon ได้อะน้องเขาอะจะเก่งมาก เวลาสู้กับทีมปลาอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นแบบว่า เราก็ต้อง ย้ายตัวปลาตัว Reptile Terminator คือนายทุน เพราะว่า Reptile Terminator เนี่ยถ้ายืนตรงกลางก็เหมือนเรารีดประสิทธิภาพเขาได้ไม่เต็มที่นะเราก็เลย แลก ไปเป็นตัวอื่นดีกว่าก็เลยไปซื้อตัวนี้กับตัวนี้มาก็เลยเกิดเป็นทีม Plant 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 ขึ้นมา แล้วทีเนี้ยถ้าเป็น Plant ใช่ไหมเพื่อนๆมันก็อาจจะ ไม่มี damage เราก็เลยเลือก Plant ที่มี damage มา โดยเป็นทีมเนี้ยพูดง่ายๆว่าเป็นทีมประหยัดงบมากๆเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยก็ เจ็ดพัน ไอ้ตัวเนี้ยหมื่นกว่าบาท มีไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวที่ สองหมื่น แต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบของนายทุนอะนะเขาให้มาก็เท่ากับว่า ตัวที่เหมือนแบบซื้อเพิ่มเนี่ยก็มีแค่สองตัวนี้รวมๆแล้วก็ไม่ถึง สองหมื่น อ่ะสองตัวเนี้ย ก็ตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะ ซื้อมา ในราคาที่ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเก้า อี ที เอช แล้วก็ตัว ตัวเนี้ยตัวเขา ไม้ไผ่เขาหน่อไม้เนี่ย ซื้อมาในราคา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า ก็ combo มันจะประมาณนี้เพื่อนๆก็คือถ้าเป็น Plant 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 เนี่ยมันอาจจะขาด damage ได้ใช่ไหมเราเลยเลือกตัวนี้มา เพราะว่า อ่ะเวลาเราไปเจอ beast เนี่ยอย่างน้อยอ่ะ เรายังมี damage ไปล้วง beast ได้หรือแบบ ถ้าเราเจอ beast อ่ะเราก็จะลำบากใช่ไหมถ้าเราเป็น Plant ที่ไม่มี damage อย่างเงี้ย ก็เลยเลือกตัวนี้มาก็เขาก็จะมี Dual Blade มีห้าม heal ที่เป็นการ์ดของ bug แล้วก็มีทำลายจี้ปากโกดะ แล้วก็มีชิมที่เหมือนแบบสามารถกระโดดเข้าไปล้วงตัวที่แบบเร็วที่สุดได้อะไรอย่างนี้ เราก็เอาตัวนี้ไว้ตรงกลางนะ แล้วก็ ตัว แท้งของเราที่เอามายืนข้างหน้า ก็เลือกแบบ ให้พอมีเลือดบ้าง แล้วก็ skill มีประโยชน์แบบสามารถ combo กับ เอ่อตัวกลางได้ ก็จะมี Garlic Worm มี Serious มี Bamboo Shoot แล้วก็มี Cattail ที่เราเลือก Garlic Worm มาเนี่ย คือมันจะทำให้ติดพิษได้ ถ้าสมมติว่าเรา chain กับการ์ด bug ตัวไหนก็ได้ เราก็เลยเอามา chain กับตัวกลางเมื่อตะกี้นี้ แล้วก็มันตีพืชแรง พืช เออมันเป็นการ์ด bug ที่ตีพืชแรงอยู่แล้วด้วยนะ แบบได้เกาะตั้งห้าสิบแล้วก็ตีร้อยหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราสามารถ chain การ์ดได้ก็ทำให้เขาติดพิษได้อีก เราก็เลยเลือกตัวนี้มา แล้วก็ที่เหลือก็เป็น skill พืชธรรมดา ก็อันนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้อะแบบใช้ combo กับการ์ดอะไรก็ได้ใบหนึ่ง เราก็เลยเลือก Cattail มาเพื่อที่จะแบบเอามา combo ขโมยจี้นะ ส่วนเนี่ยคือ Bamboo Shoot ถ้าสมมติว่าเรา chain กับการ์ด plant ของตัวอื่น มันก็จะเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วตัวเราเนี่ยมันเป็น plant หมดเลย ยิ่งตัวหลังเนี่ยก็คือ plant pure เลย มันก็มีการ์ด plant อยู่แล้วใช่ไหม เราก็เลยเอาอันนี้มาเพื่อที่จะแบบมา chain การ์ดกัน มันจะได้ตีแรงขึ้น แล้วมันก็ได้เกาะตั้งเจ็ดสิบอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดเป็น comp Plant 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 ขึ้นมา อ่ะแล้วถามว่า Plant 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 น่ะมันเล่นยังไง ใช่ไหม ของเราอ่ะเน้นเป็นสาย late game เพื่อนๆ ก็คือเนี่ย skill ของน้องคนเนี้ยเขาเหมาะจะยืนแบบหลังสุดแล้วก็ late game มากๆมาเขามีซิกแซกใช่ไหมที่กัดแล้วจะ heal เลือดตาม damage ที่ทำได้ แล้วก็มีชิทาเกะที่ heal เลือดอยู่แล้วร้อยยี่สิบแล้วก็มีแคตตัสที่แบบถ้าตีเป็นตัวสุดท้ายอย่างเงี้ยเขาจะบวก damage อีกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะตีพวกปลาหรือแบบ plant ด้วยกันอย่างเงี้ยได้แรงมากๆ บวก damage ร้อยยี่สิบแล้วบางทีติดคีก็มีนะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้แครอทก็ไว้เกนจี้ธรรมดา ทีเนี้ยมันเล่นอย่างนี้เพื่อนๆ ก็คือว่า เราทำยังไงก็ได้ให้แบบเราละลายแท้งข้างหน้าเขาให้เร็วที่สุด หรือว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้แบบยื้อไป late game ที่สุด ให้แบบมีจี้แบบพอเล่น พอเล่นน้องคนนี้ โดยที่เขาสามารถยืนไปถึงรอบ blood moon ได้ แล้วก็ใช้ฮิวเลือดเอา ถ้าเราเจอตัวไหนที่ไม่มีฮิวเลือดอย่างเช่นปลาที่ไม่มีฮิวเลือดอย่างเงี้ยก็จะชนะง่ายหน่อย แล้วก็ rank ที่เราขึ้นไปได้อะก็ขึ้นไปได้ถึง พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เลย ก็ถือว่า เราพอใจกับผลงานมาก เพราะว่า น้องเขาราคาแบบไม่ค่อยแรงมาก แต่ทำประโยชน์ได้ขนาดนี้ก็ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคลิปสู้กับ ทีมแพนปลาปลานะ เอ่อ จากที่เห็นในคลิปเนี่ย มันจะมีตัวกลางที่เปลี่ยนเป็นบีทใช่ไหมคะ ก็คือว่าเล่นเล่นบีทจน เอ่อ เล่นเล่นแพนตัวนั้นจนเบื่อแล้ว ก็เลยลองเปลี่ยนเป็นบีทดูบ้าง แต่ว่า พอยต์หลักก็คือ ตัวเมนก็คือน้องแทงฮิลเหมือนเดิมก็คือ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แทงฮิลอย่างเงี้ย เวลาเขาสู้กับปลาเขาจะทำยังไง อันนี้ก็เขาก็สาด skill ใส่เรามา แล้วก็พยายามจะ ดอง Energy ไว้ ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่เขาเล่น Energy ไม่ค่อยเหลือนะ เขาเล่นใส่หมดเลย ก็เลยค่อนข้างจะเดาทางง่ายนิดนึงว่า อ่า เขาจะมีจี้ประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยที่เราเจอทีมปาปาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วทีมเราเนี่ยเป็นบีทตัวหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็เหมือนแบบ พอตัวหน้าตายเราก็ไม่ใส่ skill อะไรให้บีทเยอะแล้ว เพราะว่าบางทีปลาเขาลงมาแค่สามใบบีทเราก็อาจจะตายได้แล้ว ก็เก็บ energy ไว้ดีกว่า อันนี้ถ้าบางทีแบบเบื่อเบื่อก็เปลี่ยนน้องคนกลางเป็นบีท ก็ได้ แต่อันนี้อยากที่เอามาให้ดูแบบมันไม่ใช่แพนแพนแพนก็จริงอะแต่แบบ อยากเอามาให้ดูว่า เออ น้องคนนี้เขาสู้กับ ปลาสองตัวได้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าสมมติว่า energy เราเยอะเนี่ย ก็จะเรียง skill อย่างนี้เลยเพื่อนๆแบบวนๆไป เพราะยังไงเขาตีเราไม่ตายอยู่แล้วปลา อันนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ เป็นแท้งฮิลเหมือนกันอยู่ข้างหลังเหมือนกัน เขามีซิกแซกอยู่ที่ปาก แต่ว่าตัวข้างหน้าเขาก็เป็นตัวประหลาดประหลาดทั้งนั้น ไอตัวกลางของเขาอ่ะ มี skill เป็นบีทเป็นบัคแล้วก็เป็นปลาฮิล ตานี้ก็เป็นอีกตาหนึ่งที่ต้องพยายามดองจี้ไว้ เพราะว่าอีกฝั่งก็เป็นแบบตัวคล้ายๆเราอะแท้งฮิวอะเนาะ อันนี้จริงๆตอนแรกก็แอบเล่นยากเหมือนกันนะ เพราะว่า เอ่อ ตัวเขาอะเห็นไหม เขาเป็นปลาก็จริงแต่แบบเขามี skill บีอย่างเงี้ย ก็เลยเก็บ เก็บเรา ได้ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ กลายเป็นสองรุมหนึ่งอย่างงี้ แต่โชคดีที่เหมือนเราดองจี้ไว้เยอะ ก็เลยสามารถปิดเขาได้ อันนี้ใช้การ์ดพลาดไปหน่อยจริงๆ ใช้แค่ใบเดียวก็พอ แต่นึกว่าเขาจะตีไง ก็เดาใจยากเหมือนกัน อันนี้ก็เลยใส่เกาะไปเยอะเลย ก็โชคดีที่เขาตีเราไม่ตาย เพราะถ้าเขาตีเราตายนี่มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห เจ็บใจมาก ก็กัดฮิวเลือดมาได้ แล้วก็โชคดีที่ได้แคตตัสนะ แคตตัสเนี่ย ถ้าสมมติว่า เป็นตัวที่ตีทีหลังเนี่ย มันจะแรงจริงๆนะเพื่อนๆ แบบ ยิ่งเราตีกับแพนด้วยกันเนี่ย โห ยิ่งแรงเลย เราก็จะใช้คอมโบแบบนี้วนๆไปนะเพื่อนๆนะ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้มี energy พอที่จะเล่นได้ด้วย โชคดีที่ว่าปลาเนี่ยมันตี ตีเราไม่ค่อยเข้า ก็เลยไม่ค่อยเจ็บมาก ก็ยังพอฮิวเลือดขึ้นมาได้ อันนี้เห็นไหมเพื่อนๆเราพยายามจะเล่นแบบยื้อให้ไปถึงมูลบัตร เพราะว่าเราจะได้ damage จากการเปลี่ยนรอบด้วย เลือดเขาจะลดลงโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้เขาก็มีซิกแซกนะ เขาก็เหมือนแบบพยายามจะตีไม่ให้เกาะเราแตกเพื่อที่แบบว่าเราจะได้ไม่มีจี้เล่นนะ อันนี้เหมือนแบบสลับกันมีจี้เหลือจี้ไม่เหลือ ก็คือถ้าสมมติเรามีแค่ซิกแซกอันเดียวไม่มีชิตาเกะเนี่ย เราน่าจะลำบาก โชคดีที่เรามีชิตาเกะด้วย เราก็เลยเล่นไม่ค่อยลำบากมาก คือยิ่งแบบ เล่น ยื้อเลทมากๆเงี้ย แล้วถ้าเรามีจี้พอที่จะเล่นได้อะ คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราคิดว่าโอเคเลยนะ ถ้าสมมติแบบไม่มีงบอะ ใดๆก็แล้วแต่มันก็มีตัวที่ดีกว่ามันน่ะแหละ แต่นี่เล่นแบบจำยอมไงก็ต้องแบบพลิกแพลงให้เล่นได้ เพราะว่ามีงบจำกัด แต่ถ้าใครมีงบไม่จำกัดก็ ซื้อตัวดีๆมาเล่นเลยดีกว่า อันนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน แล้วสุดท้ายก็ชนะไปเพราะว่าบัตรมูลช่วยชีวิตเอาไว้ อันนี้สู้กับปาปาด้วยกัน อันนี้ทีม แพนปาปาที่เราอยากจะแก้ทางนะเพื่อนๆ มาดูกันว่า เล่นยังไงบ้าง อันนี้เขาก็ใส่แพนเรามาหมดเลย แล้วก็ฆ่าแพนเขาเหมือนกัน แล้วก็คือกะเอาแพนเราให้ตายเลย แล้วก็ตายด้วยนะ เพราะว่าแพนตัวเนี้ยเขาค่อนข้างเลือดน้อย เลือดมากกว่าปลานิดเดียวเอง อันนี้เมื่อเมื่อกี้นี้เราใช้เห็ดชิทาเกะซื้อ ซื้อไอ้นี่เขานะ ซื้อ last stand เขา เพราะคิดว่ายังไงเขาก็ไม่เล่นแน่นอน เขาคงจะแบบ ให้เราเป็นคนตี หรือถ้าเราไม่ตีเขาก็จะมาตีเราได้เพราะเขาตีก่อน เมื่อกี้ก็เลยใช้เห็ดซื้อ last stand ไป อันนี้คำนวณแล้วว่าสามใบของเขาอ่ะไม่น่าปิดเราตายได้ เพราะว่าเราก็ดองจี้มาพอสมควร เราก็เลยใส่เต็มไปเลยสี่ใบ ก็เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่า Energy เหลือและการ์ดในมือเยอะเนี่ย คอมโบมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เนี้ย ก็คือ มีซิกแซก มีเฮชิตาเกะ มีแครอท แล้วก็มีแคคตัส อันนี้เป็น Plant Beast Bird ตัวที่คนส่วนใหญ่เขาชอบเล่นกันนะ จริงๆตามปกติแล้วถ้าเราเจอทีมที่มี Beast อะ แล้วถ้าสมมติว่าเล่นไม่ไม่ดีหรือเล่นพลาดอะไรอย่างเงี้ย เราจะแพ้ทาง Beast แล้วก็จะแพ้ แต่ว่าก็จะมีบางตาเหมือนกันที่เราเจอทีม Beast แล้วเราชนะ เพราะว่าอาจจะด้วยการ์ดไม่ขึ้นมือเขาหรือ หรืออะไรก็แล้วแต่ อย่างตาเนี้ยก็เป็นอีกตาหนึ่งที่เราชนะทีม Beast อันนี้เขาใส่ combo มาเต็มที่เลย ก็ฆ่า Plant ตัวหน้าเราไปได้เรียบร้อย อืม ไพ่ Beast เขาไม่ขึ้นมือนี่เอง ไพ่ Beast เขาไม่ขึ้นมือ มีแต่ไพ่นกที่ขึ้นมือ ก็เลยเราก็เลยยังรอดอยู่ ไปทำ damage กับ Beast เขาได้ อันนี้ไพ่ combo เขาขึ้นมือแล้วนะ แต่จี้เขาไม่พอเล่น ก็เลยเราก็เลยเก็บ Beast เขาได้ เนี่ยเพื่อนๆถ้าสมมติว่ารูปเกมมันเป็นอย่างเงี้ย เราอาจจะมีโอกาสชนะทีมแบบนี้ได้ ถ้าสมมติ Beast ไพ่เขาไม่ขึ้นมือ อย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติเจอทีมที่ Beast เขาไพ่ขึ้นมือก็จะเล่นยากหรือแพ้เลย แล้วนกเนี่ย เขาตีเรา เอ่อ เราตีเขาแรงอยู่แล้ว แล้วเขาก็ตีเราเบาอยู่แล้ว ก็เลยเหมือนพอเหลือนกตัวเดียวเนี่ย เรายิ่งได้เปรียบเลย ก็สรุปง่ายๆว่าที่เล่นทีม Plant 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 เซตนี้นะคะ ที่แบบว่า ให้เป็น tank heal อยู่หลังสุดแล้วพยายามยื้อไปให้ถึง Blood Moon อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเพราะว่า หนึ่งคือต้องการ save cost เพราะว่าเราก็สามารถหาตัวที่เหมือนแบบ ช่วยชงให้น้องคนนี้เขาสามารถเล่นได้ด้วย แล้วก็เหมือนแบบเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนตัว แท้งตัวนี้ด้วย คือเปลี่ยนแค่ สองตัว เอา Terminator ไปให้นายทุนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ซื้อใหม่งบไม่บานมาก ก็เป็นทีมสำหรับสายประหยัดที่ <laughs> ไม่ ไม่มีเงินไปซื้อตัวที่มันดีกว่านี้นะเพื่อนๆก็ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ถ้าสมมติว่าเราจับจังหวะได้รู้จักว่าจะต้องใช้การ์ดยังไงอะไรยังไง นับจี้ถูก ถ้าไม่ลนหรือไม่ทำอะไรโง่ๆลงไปก็ มีโอกาสชนะ โดยเฉพาะทีมที่ถ้าสมมติเราเจอทีมปลาปลาอย่างเงี้ย เพราะว่าปลาเนี่ยจะตีเข้าเราเบา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าสมมติว่า สอง สอง หนึ่ง แล้วเรามีจี้พอเนี่ย แล้วเราสามารถลากไปถึงบัตรมูลได้อีกเนี่ย เราแทบจะชนะเลย ก็ไว้เดี๋ยวยังไงก็จะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับ skill ต่างๆ ว่า skill Plant ที่คนส่วนใหญ่เขาใช้เป็นไง เพราะว่าก็เข้าใจว่ามีมือใหม่เยอะที่เข้ามาสนใจเกม Axie Infinity นะ บางคนก็รับสกอร่าอะไรอย่าง อาจจะเป็นมือใหม่ไม่รู้ว่าจะต้องดูยังไงเล่นยังไงการ์ดนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเอาไว้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ เดี๋ยวทำมาให้ดูแน่นอน ก็วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ